โชว์ให้ครูดูสิเฮ้ยเหมือนเป๊ะเลย เหมือนเป๊ะเลย <laughs> โอเค หน้าที่3ใช่ไหมเดี๋ยวครูดูก่อน
แป๊บนึงอุ้มให้หนูหน่อย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่หน้าที่3โอเคถูกแล้วหน้าที่3เริ่มเลยเนาะแล้วเดี๋ยวใครที่เข้าไม่ทันก็เดี๋ยวคุณครูส่งวิดีโอย้อนหลัง การเรียนเพื่อนๆก็จะได้เห็นหน้าเราแบบนี้แหละพร้อมกับหน้าคุณครู4คน ตอนนี้หนูเห็นหน้าคุณครูไหมลูก
เห็นค่ะเห็นค่ะ
เห็นเหรอแล้วเห็นหน้าจอไหมเห็นหน้าจอคุณครูไหม ที่เขียนแบบของเราเลยเหมือนหน้าที่3น่ะหนูเห็นไหม เห็นปะ
เห็นค่ะ
เห็นนะเห็นจริงๆนะไม่หลอกกันนะ มาดู พร้อมกันนะไอ้เรื่องที่เราเรียนไปมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่แบบนักวิทยาศาสตร์ทุกคนมันต้องจำเป็นต้องมีนะลูกคือเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์เห็นไหม เห็นอันนี้ไหม
เก็บสัตว์เลย
เห็นไหมลูกเด็กๆเห็นเปล่า เห็นหน้าจอครูไหมน่ะเห็นเปล่าเห็นไหมวิธีการทางวิทยาศาสตร์เห็นไหม เห็นเลข1 2 3 4 5ไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
เห็นนะอ่ะโอเควิธีการทางวิทยาศาสตร์ มันเป็นขั้นตอนที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์รู้จักนักวิทยาศาสตร์ไหมลูก รู้จักปะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคือคนที่เขาทำการทดลอง เพื่อให้ได้คำตอบออกมารู้จักนักวิทยาศาสตร์ไหม นักวิทยาศาสตร์คือคนที่เขาทำการทดลอง คนที่เขาทำการทดลองอยากสงสัยอะไรก็คือไปทดลองมาเพื่อให้ได้ผลมาเนี่ยเขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ โอเคไหมวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีทั้งหมด5ขั้นตอน จำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยมี5ขั้นตอน1คือการ ตั้งคำถามเห็นไหมเห็นเด็กมีรูปสงสัยข้างบนไหมลูก
เห็นค่ะ
นี่นะ ขั้นที่1เนี่ยคือขั้นตั้งคำถามทำไมถึงต้องมีขั้นนี้อ่ะจริงๆเด็กๆทุกคนอ่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้หมดเลยนะ เพราะอะไรเพราะเราทุกคนมีทักษะการสังเกตไหมเวลาเราเดินไปเรารู้จักสังเกตรอบๆตัวเราไหมลูก รู้จักไหมเคยสังเกตไหมแบบเดินไปไม่เคยหรอไม่เคยหรอเวลาเดินเดินไปเฮ้ยทำไมวันนี้ดอกไม้อันนี้บานใหญ่จังเคยไหมเฮ้ยทำไมหมาตัวนี้ขนหายไปไหน เดินเดินไปเฮ้ยนกทำไมตัวนี้นกบินไม่ได้ เคยสังเกตเปล่าเราต้องเคยสังเกตแหละหรือไม่ก็เฮ้ยเดินเดินมาอยากเล่นเกมอยากเล่นเกมเดินเดินมาสังเกตเฮ้ยคุณพ่อนอนหรือยัง ถ้าคุณพ่อนอนแล้วแอบเล่นเกมเงี้ยสังเกตเปล่า สังเกตเปล่า ทักษะเนี่ยเขาเรียกการสังเกตเลยนะ อันนี้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ขั้นตอนที่1คือการตั้งคำถามเราต้องมีคำถามก่อนเสมอเพื่อที่เราจะต้องไปศึกษาสมมุติว่าเราไม่สงสัยอะไรเลยเราต้องหาคำตอบไหม ถ้าสมมติเราไม่สงสัยเราก็ไม่ต้องหาคำตอบใช่เปล่าแต่ถ้าเกิดเราสงสัยเราก็ต้องหาคำตอบใช่ไหมอย่างของเราถ้าสงสัยหนูก็ถามคุณครูถามผู้ปกครองได้ใช่ไหมลูก ใช่ป่ะ โอเค มาขั้นตอนที่2คือการคาดคะเนคำตอบคือการเดาอะลูกเดาขึ้นมาว่าเอ๊ะสมมติเราสงสัยอะไรดี สงสัยว่าเอ้ยทำไมหมาตัวนี้ขนหายไปไหน เราลองคิดดูสิว่าเราลองเดาสิว่าเฮ้ยหรือว่ามันไปกัดกันจนทำให้ขนหลุด อันเนี้ยเขาเรียกว่าการคาดคะเนคำตอบแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าที่ขนมันหายไปเนี่ยมันไปกัดกันเปล่าอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาข้อมูลมาว่าเอาไปถามคนแถวๆนั้นว่า เอ หมาเนี่ยมันกัดกันใช่ไหมคะขนมันถึงหายไปอันเนี้ยคือการรวบรวมข้อมูล ชาวบ้านแถวๆนั้นเขาก็จะมาบอกเราว่าอ๋อมันกัดกันนะ พอเราได้ข้อมูลนี้ปุ๊บเราก็ไปวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สรุปผลเราก็จะสรุปผลออกมาได้ว่าอ๋อไอ้ที่เราคาดคะเนไว้ว่าหมาขนหายเนี่ย คือมันกัดกัน เข้าใจไหม อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนตั้งแต่ป.2 ไปจนจบมัธยมเลยนะลูก เป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทีนี้หนูมาดูแบบฝึกหัดของหนูก่อนเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเห็นไหมเห็นหน้าจอของครูเปล่า
เห็นค่ะ
เห็นนะโอเคเปิดไปหน้าที่3หน้าที่3อยู่ฝั่งนี้นะ
มาแล้ว
หน้าที่3หน้าที่3นะมันจะมีอยู่2ข้อใหญ่ใช่ไหมลูกข้อ1กับข้อ2ใช่ไหมคะ ข้อที่1เขาให้เราเนี่ยทำการพิจารณาข้อความที่เขาให้มาทั้งหมด5ข้อนี้นะ แล้วให้เราขีดเครื่องหมายถูกข้างหน้าข้อ กับกากบาทข้างหน้าข้อแต่เราจะขีดเครื่องหมายถูกในหน้าข้อความที่มันถูก ขีดเครื่องหมายผิดในหน้าข้อความที่มันผิดเดี๋ยวเรามาช่วยดูพร้อมกันนะลูกว่าอันไหนถูกอันไหนผิดโอเคป่ะ โอเคโอเคทำไปพร้อมกันนะลูกจะได้ทำทัน ข้อที่1เขาถามว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบของนักวิทยาศาสตร์จริงเปล่า วิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบของนักวิทยาศาสตร์จริงไหมเมื่อกี้ที่ครูบอกไปการที่นักวิทยาศาสตร์มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้นักวิทยาศาสตร์เขาทำงานได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นดังนั้นข้อที่1ของเราจะติ๊ก ถูกนะคะเรื่องนี้มันจะยากนิดนึงลูกแต่ว่าเดี๋ยวพอไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดเลยเรื่องนี้มันจะยากนิดนึงนะ โอเคข้อ1ติ๊กถูกอะไรเด็กติ๊กถูกลูก
ที่ถูกแล้วค่ะ
ติ๊กถูกโอเคข้อที่2ต่อไปทันนะ ข้อที่2ถามว่าสามารถนำความรู้เดิมมาใช้สรุปผลเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับปัญหาได้ทันที ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ได้ทันทีจริงไหมสมมุติเรามีความรู้อยู่สักความรู้หนึ่งเราสามารถสรุปได้เลยไหมว่าสมมติเมื่อกี้หมาขนหายจำได้เปล่าหมาขนหายเราสงสัยมันว่าเอ้ยมันกัดกันหรือเปล่าเพราะหนูเคยเห็นว่าเวลามันกัดกันเนี่ยขนมันหลุดหนูสามารถสรุปได้ไหม ว่ามันขนหลุดเพราะว่ามันกัดกันเลย มันมีสาเหตุอื่นไหมที่ทำให้หมาขนร่วงได้เนี่ยมีไหม มีนะ นอกจากการที่มันกัดกันแล้วขนหายเนี่ยมันอาจจะเป็นเชื้อราเป็นโรคผิวหนังก็ได้ใช่ไหมลูกหรือมันเกาใช่ป่ะดังนั้นข้อที่2เขาบอกว่าเราสามารถนำความรู้เดิมมาใช้สรุปผลได้เลยทันทีไหมคำตอบคือผิดคำตอบคือผิดนะลูกใช่ถูกต้องเก่งมากเลยทุกคนเขียนกากบาทลงไปลูกคำตอบคือผิดเพราะว่ามันยังมีสาเหตุอื่นอีกที่ไม่ใช่แค่มันกัดกันใช่ไหมดังนั้นเราเอาความรู้เดิมของเรามาสรุปผลไม่ได้เราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วย ข้อที่3การตั้งคำถามของวิธีการทางวิทยาศาสตร์เกิดจากความสงสัยหรือปัญหาที่พบจริงไหม การที่เรามีคำถามเราต้องเกิดจากความ สงสัยใช่เปล่าพอสงสัยมันถึงจะมีคำถามขึ้นมาใช่ไหม คำตอบข้อที่3คือถูกต้อง ถูกต้อง ข้อที่4ทักษะการตีความหมายข้อมูลแล้วก็ลงข้อสรุปมีความสำคัญในการวิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ข้อนี้คือ ถูกต้องนะคะถูกต้องนะทักษะการตีความหมายข้อมูล ทันไหมเอ่ยข้อที่5ข้อที่5สุดท้ายของข้อ1ใหญ่แล้วสุดท้ายของข้อ1ใหญ่แล้ว การคาดคะเนคำตอบที่ดีจะต้องตรวจสอบได้โดยการทดลองเท่านั้นจริงไหม สมมุติว่าเมื่อกี้หมาขนหายใช่ไหมหมาขนหายเราต้องทดลองอย่างเดียวเลยไหมว่าเอ้ยไอ้ที่หมามันขนหายเนี่ยมันมาจากอะไรต้องทดลองอย่างเดียวไหมเราต้องทดลองไหมลูกว่าหมามันขนหายเพราะอะไร ไม่ต้องทดลองใช่ไหมหนูแค่ไปรวบรวมข้อมูลจากชาวบ้านก็ได้ใช่ไหมญาติเราก็ได้ใช่ปะดังนั้นข้อนี้ตอบ ผิดนั่นเอง ผิดนั่นเองเห็นไหมข้อที่1ใหญ่ ต่อไปข้อที่2ใหญ่ของเรา ข้อที่2ใหญ่เราข้ามไปเลยลูกข้อที่2ใหญ่เราข้ามไปเลยโอเค เพราะว่ามันจะเขียนเยอะมากเดี๋ยวคุณครูสอนตอน เพิ่มเติมให้ ต่อไปหนูมาดูเปิดไปหน้าที่4เลยลูกวันนี้เราทำ2หน้านะคะ2หน้าเปิดไปหน้าที่4เลยหน้าที่3ไปเอ้ยหน้าที่5เปล่าหน้าที่5ใช่ไหม ใช่ปะ
อืม
ใช่ไหม
หน้าที่
ที่อะไรเอ่ย อ๋อหน้าที่4ถูกแล้วลูกเพราะเมื่อกี้เราทำหน้าที่3โอเคเราเปิดไปหน้าที่4จะหน้าตาเหมือนครูแบบนี้มีเลข3เห็นไหม ใช่เปล่าเหมือนไหมเหมือนไหมเอ่ย
ค่ะ
เหมือนโอเคอ่ะทีนี้อันนี้เดี๋ยวให้เราเขียนเป็นตัวเลขไปแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันจะยาวเดี๋ยวเขียนไม่พอเรามาทบทวนกันใหม่หนึ่งครั้งวิธีการทางวิทยาศาสตร์มี5ขั้นตอน จำดีๆนะมี5ขั้นตอนขั้นตอนที่1คือการตั้งคำถาม เดี๋ยวเราจะเอาเลขพวกนี้นะลูกลงไปเขียนในหน้าที่4ของเราขั้นตอนที่1คือการตั้งคำถาม ขั้นตอนที่2คือการคาดคะเนคำตอบ ขั้นตอนที่3คือรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่4คือวิเคราะห์ข้อมูลและขั้นตอนที่5คือสรุปผลเดี๋ยวถ้าคุณครูบอกว่าขั้นตอนข้อที่1มันเป็นขั้นตอนไหนให้เราเขียนตัวเลขลงไปนะลูกไม่ต้องเขียนตัวหนังสือตามคุณครูนะคะเข้าใจไหม โอเคข้อที่1บอกว่า นิวอธิบายผลการทดลองที่ได้ ว่าเป็นอย่างไรและสาเหตุที่มีผลเช่นนี้เป็นเพราะสาเหตุใดข้อนี้ มันต้องใช้การวิเคราะห์เยอะนิดนึงลูกเดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆอธิบายไปเนาะไม่เป็นไรเราเพิ่งขึ้นป.2 เองเดี๋ยวเราต้องเรียนเรื่องนี้ไปอีกนานเลย นิวอธิบายผลการทดลองอันนี้เป็นขั้นตอนคือวิเคราะห์ข้อมูลข้อนี้วิเคราะห์ข้อมูลเป็นขั้นตอนที่ อะไร
หนึ่ง ค่ะ
ที่อะไร
หนึ่งค่ะ
4ใช่ไหมโอเคให้เราเขียนเลข4ลงไปในข้อที่1ลูกให้เราเขียนเลข4ลงไปในข้อที่1เขียนเลข4เลย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ข้อที่2เนยปลูกต้นหญ้าในบริเวณที่มีแสงและไม่มีแสงเพื่อสังเกตความสำคัญของแสงต่อพืช เขาปลูกต้นหญ้าเขาสงสัยเนยเนี่ยเขาสงสัยว่า พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ไหมถ้าไม่มีแสง หนูคิดว่าถ้าพืชไม่มีแสงมันเจริญเติบโตไหมเอ่ย
ไม่ค่ะไม่
ไม่เนาะใช่ไหมเพราะอะไรคิดว่าเป็นเพราะอะไรลูกผิดไม่เป็นไร ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าพืชมันอยู่กลางแสงแดดใช่ไหมลูกแล้วมันก็จะใช้ชีวิตเจริญเติบโตของมันไปเรื่อยๆถูกไหมคะ แต่ที่หนูบอกว่าเอ๊ะพืชเนี่ยมันไม่น่าจะเจริญเติบโตได้ถ้าเกิดมันไม่มีแสงหนูคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรอะ คิดว่าแสงมันจำเป็นต่อพืชไหม มันต้องจำเป็นใช่ป่ะมันต้องจำเป็นใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่จำเป็นเนี่ยพืชมันก็โตได้ไม่มีแสงมันก็โตได้ใช่ป่ะ แต่ที่พืชโตได้ตรงที่มีแสงเพราะว่าพืชเนี่ยมันสร้างอาหารเองได้ลูกมันใช้แสงสร้างอาหารเองได้เฉยๆมันก็เลยโตได้ดังนั้นข้อที่2นะลูกการที่เขาเอาต้นหญ้าไปปลูก อันนี้คือการทดลองขั้นตอนของการทดลองคือการรวบรวมข้อมูลข้อที่2ให้เราเขียนเลข3ลงไป ให้เราเขียนเลข3ลงไปข้อที่2ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลเป็นขั้นตอนที่3ค่ะ
เปลี่ยน
ทันไหมเอ่ย อันดาทันไหมลูก
อัน อันค่ะ
โอเค ข้อที่3บอกว่าน้องสงสัยว่า ถ้าสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการหาอาหารของผึ้งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย หรือไม่น้องสงสัยแค่สงสัยเป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่เอ่ยสงสัยเป็นขั้นตอนที่1เลยการสงสัยเป็นขั้นตอนที่1เลยสงสัยมักมีคำถาม ข้อที่3ให้เราเขียนเลข1ลงไป ข้อที่3ให้เราเขียนเลข1ลงไปลูก
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ข้อที่4ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ข้อที่4นุ่นนำผลการทดลองที่ได้มาจัดทำเป็นกราฟเพื่อเผยแพร่ข้อมูลให้บุคคลอื่นทราบ อันนี้เขาพร้อมที่จะเผยแพร่แล้วลูกเผยแพร่เนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือได้ผลสรุปมาเรียบร้อยข้อที่4เราเขียนเลข5ลงไป ข้อที่4เราเขียนเลข5ลงไปเป็นขั้นสรุปผลเลยเพราะได้ข้อมูลทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปทันไหมเอ่ย ทันค่ะโอเคข้อที่5นิดคิดว่า ถ้าสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการหาอาหารของผึ้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยคล้ายๆข้อไหนเนี่ยคล้ายๆข้อ3ใช่ป่ะ คล้ายๆกันเลยแต่ไม่เหมือนกันนะลูกข้อ3เนี่ยเขาแค่สงสัยแต่ข้อ5เนี่ยเขาเดาว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยพฤติกรรมการหาอาหารของผึ้งมันก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะดังนั้นการคาดเดานี้คือขั้นตอนที่2นั่นเองเขียนเลข2ลงไปลูกข้อที่5เขียนเลข2ลงไป
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค2ข้อสุดท้ายของเราวันนี้ ข้อที่6นุชต้องการทราบว่าปุ๋ยชนิดใด ที่ส่งผลดีต่อการออกดอกของต้นดาวเรืองมากที่สุดเขาต้องการที่จะทราบว่านั่นคือขั้นตอนที่1เลยเขาสงสัย เขียนเลข1ลงไปลูกข้อที่6เขียนเลข1ลงไป เขาสงสัยว่าปุ๋ยอะไรเอ่ยมันทำให้ต้นดาวเรืองเนี่ยออกดอกมากสุด ข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วเดี๋ยวคาบหน้าถ้าเกิด มันยังต้องเรียนออนไลน์อยู่เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันโอเคไหม มันจะง่ายกว่านี้มันจะง่ายกว่านี้ให้เราเรียนรู้เรื่องนี้แบบเป็นพื้นฐานไปก่อนนิดนึงเผื่อวันนึงเราได้ทำการทดลองแบบเจอตัวคุณครูแล้วได้ทำการทดลองเนาะข้อที่7นุ้ยทำการทดลองโดยกำหนดตัวแปรต้นคือแสงแดดและกำหนดตัวแปรตามคือการเจริญเติบโตของพืชนี่เลย keyword สำคัญของมันคือนุ้ยทำการทดลองการทำการทดลองคือการรวบรวมข้อมูลข้อที่7เขียนเลข3ลูกขั้นตอนที่3คือการรวบรวมข้อมูล
เสร็จแล้ว
ทันไหมทันเปล่า
ค่ะ
โอเคเสร็จแล้วแค่นี้เลยวันนี้ของเรา2หน้าพอยัง พอยัง ยังเหรอยังเหรอ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันลูกเรื่องนี้ก็คือเราจะพอแค่นี้แหละให้เรารู้เป็นพื้นฐานเนาะเดี๋ยวพอเราขึ้นป.3 เราก็จะทบทวนเรื่องนี้ใหม่ป.4 ก็จะทบทวนเรื่องนี้ใหม่ เป็นพื้นฐานของการเรียนวิทยาศาสตร์ทุกๆครั้งนะลูกนะอยากเปิดเทอมกันยัง
ค่ะ
อยากเปิดเทอมกันหรือยัง อยากแล้วเหรออยู่บ้านเหงาเหรอ อยู่บ้านเหงาเหรอช่วยผู้ปกครองทำอะไรบ้างเอ่ย ช่วยเปล่า ช่วยผู้ปกครองทำอะไรบ้างช่วยกินค่ะใช่ไหมช่วยกินค่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ทำ
สนุกไหมอยู่บ้านสนุกเปล่า อยากมาโรงเรียนมากกว่าคิดถึงเพื่อนๆนะ ชอบเรียนแบบเห็นหน้าคุณครูหรือเรียนแบบดูวิดีโอมากกว่ากัน
เห็นหน้าคุณครู
ดีกว่าเนอะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะน่าจะมีวิชาวิทยาศาสตร์นะลูกที่เราจะได้เรียนแบบนี้กันในทุกๆคาบก็จะนัดครูจะนัดเวลาล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คาบหน้านะลูกบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้าไปพักผ่อนได้เตรียมเรียนวิชาตอนบ่ายสวัสดีค่ะ
ข้าวด้วย
สวัสดีค่ะ